สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้จะมาขอโชคขอลาภอยู่ที่ ต้นมะม่วงป่านะครับซึ่งอายุก็ประมาณ ร้อยกว่าปีแล้วนะครับผม แล้ววันนี้ก็จะมาขอโชคขอลาภกันครับวันนี้วันพระนะครับวันพระใหญ่ วันพระใหญ่นะครับ
เป็นถูกเป็นทางเด้อ เด้ออะไรมันเออมันนี่มันมาข้อโศกเด้อนี่
เอ ยมาหักมาห้องเอาเด้อ มาขอโชคขอลาภอีกได้ เขาลำเขาเรื่อยแน่ให้เขา ยายเขาทุกข์เขายากหลาย
อืม
ไอ้แนวปง บ่มีข้าวบ่มีอัน
บ่ใส่แต่น้ำแดงเลย
ขนมสิ สิ
ใส่น้ำแดงอันนี้เลย น้ำแดงมา
ตะนำแดงเลยสิ
อืม
แล้วว่าจะเอาของหวานของข้าวมานำ
ผมบ่ได้เตรียมมาไว้ให้แล้วหัวหลัง
โอ้ยได้กินน้ำแดงขวดบักใหญ่นึง สองขวดปวดได้ยักพ่อใหญ่เอ้ยย่าพ่อใหญ่เอ้ย หลานมาขอสาบโลก ลาบขอโศกเดิน ที่แล้วก็มา
มากดทายคนนี้ กดทายทายเลยติ อ่ะ มามา
ไอ้ตัวเก่งๆคือวังหันเด้อ
จึงถามโตเลยเด้อ
ให้มันได้สามตัวเลย เออ ในคู่หนึ่งเลยบ่มีอีหยังตีบ่มีของหวานของข้าวตี
บ่เอาคือถูกมั้ย เสียงถูกถูกคนสามดอกอยู่ได้นี่
สาธุสาธุสาธุให้ถึงตัวให้มันได้ตัวเก่งๆอย่ามาหลอกมาหลวงล่วงเด้อ ให้มัน
เห็นโตชัดๆงวดนี้งวดวันที่เท่าไหร่
แม่นแม่นเด้อ
งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม
อืม จากวันที่เท่าใดเขาจะออกวันนี้
วันที่หนึ่งกรกฎาคม
บ่ฮู้แล้ว
หนึ่งกรกฎาคม
หลานกินบ่เว้นเป็นบ่ลืมดอก นะ ตั้งบ่ลงเลยเหลือ
เดี๋ยวตั้ง
เอ้าคือกันนี่เขาก็เพิ่นก็ให้คือกันนั่นล่ะ เขาจะถาดเขาหยังนี่
เดี๋ยวถือไปก่อนมาเขาห่มต้องพี่ลูก
เป็นหยังบ่มาเขาห่ม
ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ
สุขให้หมานให้ร่ำให้รวยบอกให้โตเก่งๆมาโหลด
วันนี้วันนี้วันพระเนาะ บอกให้บอก
บ่ต้องอำบ่ต้องอวมไล่นั่นไล่นี่ ออกอยู่ในนี่ล่ะต้นธูปต้นเทียนนี่ล่ะ
เอาตรงๆเลยเนาะยายเนาะ
สามโตเลย สามชุด อู้ไฟเสียแล้ววะ หมดแล้วดีแล้วไฟเสียแล้วสองพ่อ
มีน้ำแดงมาถวายสองขวด
จังไดจังว่า
ที่ได้ได้คนขอคน
เออลูกหลานเอออย่ามาอ่ำมาอ่วมเด้อมามันแม่นโตแม่นแม่นโลดเอาให้มันได้ให้มันหลายๆเออ
นี่ถวายน้ำแดง
น้ำแดงได้นี่สองขวด ต้องหันขวดเดียวมันสองขวดเอาใจสิเทียบได้ละเหลือ เทียบบ่ได้ดอก ข้างได้แขนขาดหมอได้
ได้เอาไหม เอาไหมย่าไหมบ่ได้เมื่อกี้บ่ได้ทาย เอาบ่ได้เอาไหมไหมขออีกทีหนึงขอทีหนึงขอทีเดียว เฝ้าคุณเว้ย
ขออีก
ถ่ายไหมยกไหมยกไหม ทีละทีละชุด ก็จะให้โชคอยู่ดอก เดี๋ยวได้ผมถ่ายก่อนจะเอาถูกน้ำ คนนี้ก็เริ่มกดถ่าย ว้าวว้าวว้าวขอว่ะ
เออย่าพ่อเอ้ยลูกหลานมาขอโชคขอลาภให้ร่ำให้รวยให้ บอก โตมันโลดเด้ออย่ามา อันบังเด้ออย่าปิดอย่าบังเด้อให้มาบอกให้โตเก่งๆมันโลด หลานให้แต่ทุกข์แต่ยาก มาขอโชคขอลาภนำให้ร่ำให้รวย สาธุ
ยายสีมา
วันนี้แอดจะมา
ขอโชคนะครับผมพายายสีมาขอโชคต้นมะม่วงป่า
จุดธูป ขอโชคนะครับผมอยู่ที่ต้นมะม่วงป่า
งวดที่แล้วก็ให้
เก่าแก่โบราณนะครับ
งวดนี้นะครับเรามารอลุ้น
ตรงนี้เป็นโนนบ้านเก่านะครับผม
ว่าตัวเลข
โนนบ้านเก่าเมืองเก่านะครับ
เลขยายสีของงวดนี้นะครับผมต้นมะม่วงป่า
ต้นใหญ่มากนะครับต้นนี้ต้นมะม่วงป่าต้นใหญ่มากเลย
ใช้วิธีการ นะครับผม จากธูปเสี่ยงทายแล้วจะเป็นตัวไหนนะครับผม นะครับแฟนช่องนะครับ
อย่ามาอ่านมา
ไม่รู้กี่ร้อย
มารอลุ้น
อวมเด้อบอกโตสงโตโลด
ปีนะครับต้นนี้ ต้นใหญ่มาก
ลูกหลานให้เจ้า
ต้นมะม่วงป่า นะครับ ยังสาบ
ที่หา
ครับงวดที่แล้วนะครับงวด สองงวด ที่ผ่านมาครับก็มีโชคมีลาภกันอยู่ที่ต้น
นะครับผม
มะม่วงป่าต้นนี้นะครับ
งวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ
ต้นใหญ่มาก
พายายสีมาขอโชค
ต้นใหญ่จริงๆนะครับผมมะม่วงป่าต้นนี้
ต้นมะม่วง ที่เคยให้โชคกันมาหลายครั้งแล้วนะครับผมนะครับ ก็นี้เคยได้ไปทำพิธีขอนะครับนี่ครับ
อันนี้บ่แม่นตกดอก
ดูนะครับผมต้นใหญ่จริงๆครับประมาณ
ต้นแก่ประจำหมู่บ้าน ต้นมะม่วง
สามสี่คนโอบนะครับต้นนี้
เฮ้ยแล้วตัวไหนเนี่ย
นี่คือขึ้นเลย
สี่
สี่คนห้าคนโอบนะครับ
นี่บ่
อืมตัวสี่
ที่อันนี้มันเป็นเหล็กเหมือนกัน
เฮ้ย
อืม
สี่ครับอย่างนั้นเป็นเลื่อนๆมันเป็นเหล็กเนี่ย
สี่สี่เลยวะคือจังเลขสี่คือกัน
เฮ้ยนี่
เนาะ
อืม สี่
มันเป็นจังไดโอ้ยอย่ามาอ่ำมาอ่วมเด้อบอกให้มันตรงโลดเด้อ นั่นซีซีอีหลีเหลือ
เฮ้ย
ซีซีเลย
สี่ขึ้นมาเลย
อืมทั้งสองเลย
อืมเดี๋ยวถามมันก่อนเด้อสี่จะเป็นตัวใด
ซีซีทั้งสองเลย ขันบ่กลมเลี้ยวก็บ่เห็น
สี่ตัวที่สองเป็นเก้าบ่ เป็นหาเป็นเก้าถูกตัวที่สอง มารอลุ้นกันก่อนนะครับผมรอลุ้นกันก่อนนะครับว่าจะเป็นเลขตัวไหนนะครับ
ตัวแรกก็เห็นไปแล้วครับสี่ เรารอลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ
ไม่เห็นแดงจะไว้มาโหลด ขึ้นมาเลย มาให้ลูกให้หลานเห็นลูกหลานให้ตาบดี
เป็นตัวใด
เป็น เป็นสี่แปดแล้ววะ
ตัวใดก็ยาย
สี่ สี่แปดคืออีหยังอืม
สี่แปด สี่สี่มาแล้วแมันบ่นั่น
อืม
อ
นี่สี่อันืนี้แปด
ม สี่แปดยายเราว่าเห็นสี่แปดครับ ตัวใดยายตัวใดต่อไปอันมึง
มึงมาเหลียวเบิ่งเหลียว
ตัวแรกสี่ครับ
สี่
สี่เจ็ด
สี่สี่ นี่มันเลี่ยนกันมาจากสี่อันนี้สี่แปดไว้สันดอก อันนี้มันสิเป็นสอง
สี่
หยังเนี่ย
สี่ตัวที่สองสิเป็นตัวเจ็ดบ่เลขเจ็ดบ่
กูวางสัน
สี่เจ็ดสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
อืม
เก้าครับอีกทูบตัวหนึ่งเป็นตัวเก้า
เก้าตัวนี้เป็นเก้าอันตัวนี้เป็นเจ็ด อันนี้มันเป็นเลขสี่อันตัวเทิงนี่อันนี้มันเป็นเลขแปด
เลขแปดบ่
เออ
ต้องนะครับลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ
ตัวนี้กับสี่ตัวนี้กับแปดกูว่ามันเป็นยังมาที่ได้ให้หลายตัวกระดกกระเดียดที
เอาตามีโชคลองเลยมึง สี่เจ็ดเก้า ขึ้นมาแล้วสี่เจ็ดเก้า
แม่น คือบ่เอามาถูกมาสาม เจ็ดเก้า
ชัดดีป่ะยาย
ชัดดีเลยนี่เจ็ดเก้านี่ สี่ สี่แปดมันก็ชัดคือกัน แล้วมาที่ให้หลายตัวเถอะ สี่แปดอันเทิงนี่แม่อันนี้ อันนี้มันเป็น
สี่เจ็ด
สี่ตัวนี้มันเป็นเลขแปดไง เหรียญมันบ่เอามาหดสามดอกนะคือ
สี่เจ็ดเก้า เดี๋ยวพี่ท่านลงแล้วเอาเหนียวมาดูก่อน เอางั้น
เดี๋ยวมันคัก
สี่เจ็ดเก้า อืมโอ้เลขสี่เลขเก้าเลขเจ็ด อีกตัวหนึ่งเป็นสองสองแท้แท้สองแท้แน่นอนครับผม
ชัดดีโพดเนาะ
สี่เจ็ดสองเก้าสี่ตัวอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นห้านะครับผม นะครับมีห้าเก้าสี่สี่เจ็ดสองเอา ห้าเก้าสี่สี่เจ็ดสอง
ตัวไต่เด้ตัวไต่มันเป็นอีเหล็กอีหยังนี่ขึ้นไหมนี่
นี่แหละตัวสี่ตัวสอง
โอเคนะครับ นะครับธูป
ตัวไต่มันแหม
ธูป ธูปอันแรกก็เห็นเป็นสี่เจ็ดสองนะครับ แล้วก็ธูปอันที่สอง
เออสี่เจ็ดสองจังหวะนี่แหละอันที่สอง
อ่า ตัวเลขไม่ค่อยชัดนะครับอาจจะเป็นห้าหรือว่าเป็นแปดเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นห้าเก้าสี่ หรือว่าอาจจะเป็นแปดเก้าสี่นะครับ
บอกมา ให้เขียนให้มัน
ก็ลองดูนะครับผมเป็น
ชัดๆเนี่ยเด้อลูกหลานตาบดี
ตัวเลข อยู่ที่ต้นมะม่วงป่านะครับ ในการจุดธูปขอเอานะครับผม
ตัวนี้มันสิเป็นเลขเก่าอยู่ อันนี้สี่เจ็ดสอง ตัวนี้มันแปด เก้าอหย่างตัว
แปดเก้าสี่
ตีเลขสี่ตี
อาจจะเป็นแปดเก้าสี่แล้วเป็น ห้าเก้าสี่นะครับ
เดี๋ยวมันคักแน่ผู้ใดคนโอ้ยจะมันชัดดีเด้จะมันออกให้งามดีผลเนาะ นั่นขึ้นมาเรื่อยให้เห็นชัดบัดนี้ชัดแห้ง แปดเก้า สี่ตีตัวนั้น
สี่เจ็ดสอง
นี่ตัวนี้กูว่ามันเป็นเหล็กเก่ามันบ่แม่นติ
เก้านั่นแหละ
อืม
สี่เจ็ดสอง
ครับผมส่วนตัวเลขที่จุดธูปขอก็ได้แล้วนะครับผมตัวเลข ธูปอันแรกก็เห็นเป็น สี่เจ็ดสองนะครับ สี่เจ็ดสอง ธูปอันที่สองเห็นเป็น ห้าเก้าสี่แล้วก็เป็นแปดเก้าสี่นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมลองเอาไปพิจารณาดูนะครับตัวเลขอยู่ที่ต้นมะม่วงป่านะครับอายุก็ประมาณ ไม่รู้กี่ร้อยปีนะครับต้นนี้ ใหญ่มากจริงๆนะครับ ก็ชอบก็ลองเอาไปลุ้นดูนะครับตัวเลขอยู่ที่ต้นมะม่วงป่านะครับ
ห้าเก้าสี่
ฝากท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมก็ โปรด พิจารณาตัวของท่านเองนะครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผม เราเป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นสื่อให้กับทุกท่านนะครับ ส่วนตัวเลขชอบไม่ชอบก็อยู่ที่ตัวของท่านเองนะครับผม เราเป็นนำเสนอให้กับทุกท่านแค่นั้นนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นตัวเลขที่ จุดขออยู่ที่ต้นมะม่วงป่านะครับ ด้วยการจุด ธูปขอนะครับผมเห็นเป็นสี่เจ็ดสอง แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นน่าจะเป็นห้าเก้าสี่แล้วเป็นแปดเก้าสี่นะครับ ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับผม